ครับคุณปา
คุณชน ทำไมพนักงานคนเนี้ย ถึงเอาป้าก่อสร้างสกปรกสกปรกเข้ามานั่งที่นี่ฮะ
แต่ที่นี่ใครจะกินกาแฟต้องไปชงเอาเองนะคะ
แต่ฉันสั่งป้า ป้าก็ต้องไปชงมาให้ฉัน
เหนื่อยเหลือเกิน
คุณป้า เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ป้าเหมือนจะเป็นลมอ่ะ
เอา งั้นเข้าไปนั่งพักข้างในก่อนไหมคะเผื่อจะอาการดีขึ้นค่ะ
ขอบใจมากนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ มาเดี๋ยวหนูช่วย ระวังนะคะ ป้านั่งพักที่นี่ก่อนนะคะ หายใจลึกๆแล้วค่อยไปก็ได้ค่ะ
หนู ไม่มีใครว่าอะไรหนูใช่ไหมที่พาป้ามานั่งที่นี่อ่ะ ป้าเกรงว่ามันจะไม่เหมาะนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า ที่นี่เนี่ยเป็นออฟฟิศของหนูเอง ไม่มีใครว่าอะไรแน่นอนค่ะ
นี่เธอ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ใครให้เอาป้าคนงานก่อสร้างสกปรกสกปรกแบบเนี้ยเข้ามานั่งในบริษัทออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณปา
คุณชน ทำไมพนักงานคนเนี้ย ถึงเอาป้าก่อสร้างสกปรกสกปรกเข้ามานั่งที่นี่ฮะ พาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะนั่งรอคุณเอกที่นี่
นี่แบม ทำไมเธอทำแบบนี้ อีเอาป้าสกปรกนี่มานั่งที่นี่ทำไมพาออกไปตอนนี้เลยนะเร็ว
คุณป้าเขาไม่สบายนะคะ เขาเป็นลม เราควรจะช่วยเขาก่อน
จะเป็นลมก็ไปเป็นที่อื่นสิ ฉันจะนั่งที่นี่ เพราะที่เนี่ยเป็นบริษัทของพี่เอกแฟนของฉัน เธอเนี่ยไม่มีสิทธิ์พาคนงานก่อสร้างที่สกปรกสกปรกเข้ามานั่งในนี้ พามันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะนั่งตรงนี้
นี่แบม รีบพาป้าส่งปกออกไปตอนนี้นะเร็วๆก่อนที่จะถูกไล่ออกไป เร็ว
ป้าคะ เราไปนั่งที่อื่นกันดีกว่าค่ะ
ขอบใจนะหนู
อีเหม็น ไป ทำอะไรไม่รู้เรื่อง
นี่คุณชน
ครับ
เดี๋ยวให้แม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาดด้วยนะ สกปรกแบบเนี้ยฉันนั่งไม่ได้หรอก
ได้ครับคุณปา
สวัสดีครับทุกคน พรุ่งนี้บริษัทของเราจะมีงานวันเกิดที่สำคัญ ซึ่งคุณแม่ของผมซึ่งเกษียณไปแล้ว ท่านอยากจะจัดงานวันเกิดเพื่อระลึกถึงความหลังที่นี่ คุณแม่ของผมก็เลยขอจัดงานวันเกิดที่บริษัทของเรา ผมขอให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมงานวันเกิดของคุณแม่ผมเลยนะครับ นี่คือความต้องการของคุณแม่ครับ
ขอบคุณคุณเอกมากเลยนะคะที่นึกถึงพนักงานตัวเล็กๆอย่างพวกเรา
เย้ ดีใจจังเลยครับนานๆทีเนี่ยบริษัทของเราถึงจะมีงานเลี้ยงนะครับผมนี่จะล้างท้องไว้รอเลยครับ
คิดถึงจังเลยค่ะเอกกำลังประชุมอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อค่ะคุณปาครับคุณเอกเนี่ยกำลังประชุมเรื่องวันเกิดของคุณแม่วันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ครับ พรุ่งนี้คุณแม่จะมาจัดงานวันเกิดที่บริษัทของเรานะครับ คุณปายังไม่เคยเจอคุณแม่เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแนะนำคุณปาให้คุณแม่ผมรู้จักนะครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปหาซื้อของขวัญให้คุณแม่กันนะคะ
ได้สิครับ งั้นเดี๋ยวคุณแบมและคุณชนนะครับ ฝากบอกพนักงานทุกคนเลยนะครับ ให้มาร่วมงานวันเกิดคุณแม่ผม
ได้สิครับ
ได้เลยค่ะ
เรื่องประชุมครับ
ไป
เปล่าน่ารักจังเลย
ก็คุณซื้อให้เองนี่คะ
เอ้าคุณป้า ไม่ได้เจอกันตั้งนานนี่ป้าหายดีแล้วเหรอคะ
สบายดีแล้วจ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะหนูที่ช่วยป้าวันนั้นน่ะ ถ้าไม่ได้หนูนะป้าแย่เลยอะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ
นี่ค่ะคุณแม่
มาจ้ะลูกจ้าเชียสจ้า
คุณแม่คะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่พี่เอก เดี๋ยวปาเนี่ยจะแนะนำคุณแม่ ให้กับคุณแม่พี่เอกรู้จักกันนะคะ
ได้จ้ะปาลูกรักแต่ว่าลูกปาน่ะต้องทำตัวให้ดีๆให้น่ารักนะจ๊ะลูกจ๋าเมื่อเห็นแม่พี่เอกน่ะต้องทำตัวดีๆให้น่ารัก ลูกจะได้เป็นสะใภ้ที่แม่ผัวยอมรับที่สุดในโลกนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณแม่ ปาเนี่ยจะทำตัวให้น่ารักให้ดีที่สุดให้สมกับเป็นสะใภ้บริษัทนี้เลยค่ะ
สุดยอดเลยจ้ะลูกจ๋า
ไปค่ะคุณแม่เข้าไปในงานดีกว่า นี่แบม เธอพาป้าก่อสร้างสกปรกคนนี้มาร่วมงานด้วยเหรอ ที่นี่อ่ะไม่เหมาะกับป้าแกเลยนะ เธอรีบพาป้าออกไปซะดีกว่า เพราะที่เนี่ย มีแต่คนระดับสูงทั้งนั้น
ฉันได้รับเชิญมางานนี้จริงๆ
ใครเขาจะเชิญป้าเข้ามา ป้ารีบออกไปดีกว่า ก่อนที่ฉันจะเรียกรอปอภมาลากป้าออกไป
ป้าคะ เราออกไปข้างนอกดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะไม่ต้องกลัว เพราะป้าได้รับเชิญมางานนี้จริงๆ
นี่เยป้า จะออกไปดีๆ หรือจะให้ฉันเรียกยามมาลากป้าไป
ใช่จ้ะลูกจ๋า เนาะ
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็เยป้าก่อสร้างคนนี้สิคะพี่เอก เข้ามาในงานได้ยังไง แล้วเยพนักงานชื่อแบมเนี่ย ก็พาเข้ามาได้ยังไง
ป้าที่คุณพูดถึงคือคุณแม่ของผมนะครับ
อะไรนะคะ ป้าก่อสร้างนี่ เป็นคุณแม่ของคุณเหรอคะ
ใช่ครับ
เออคุณหญิงคะฉันต้องกราบขอโทษแทนลูกปลาฉันด้วยนะคะคุณผู้หญิงอย่าโกรธอย่าถือสาลูกสาวของฉันเลยนะคะนะคะ
ฉันไม่ถือสาเธอหรอกเพราะว่าฉันตั้งใจจะปลอมตัวมาดูลูกสะใภ้ของฉันจริงๆว่าเป็นคนแบบไหน
สวัสดีครับแม่ แม่โทรมาผมมีธุระอะไรเปล่าครับ
แม่ได้ข่าวว่าลูกมีแฟนแล้วเหรอ เมื่อไหร่ลูกจะพาสะใภ้ของแม่มาให้แม่รู้จักล่ะ
โอ้โห ข่าวเร็วนะครับแม่ ใครรีบแจ้งบอกแม่นะครับ
ไม่รู้แหละ ถ้าลูกไม่พามาให้แม่รู้จัก เดี๋ยวแม่จะพารู้จักเอง
ใจเย็นก่อนครับแม่ เดี๋ยวผมว่างเนี่ยนะครับ ผมจะพาน้องไปแนะนำให้คุณแม่รู้จัก ไม่งั้นก็เจอกันที่งานวันเกิดเลยนะครับคุณแม่
จ้าลูก เร็วๆนะแม่อยากเจอลูกสะใภ้ในอนาคตแล้ว
ครับ ได้ครับแม่
แค่นี้นะจ๊ะ
ครับ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณป้าท่านเนี้ยเป็นแม่ของท่านประธานนะครับ ผมเสียใจนะครับที่แสดงกิริยาไม่ดีออกไปอ่ะ อย่าถือสาผมเลยนะครับ
ฉันไม่ถือสาพนักงานอย่างเธอหรอก เพราะฉันสนใจอ่ะหนูแบมคนนี้
ป้าคะ แบมต้องขอโทษจริงๆนะคะที่แบมไม่รู้ว่าป้าคือแม่ของท่านประธานนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เธอเป็นเด็กดีน่ารัก ฉันชอบเธอมาก และฉันตัดสินใจแล้วว่าจะให้เธอมาเป็นลูกสะใภ้ของฉันแทนแม่สาวไฮโซที่ชอบดูถูกคนอื่นคนนี้
แต่คุณแม่คะหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับแม่ ที่ผมเลือกผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟน
ต่อไปนี้ แม่จะเป็นคนเลือกผู้หญิงของลูกเอง และผู้หญิงคนนั้นก็ยืนอยู่ตรงนี้ แม่ชอบเธอมาก แล้วก็เอกห้ามขัดคำสั่งของแม่
เออ คุณผู้หญิงคะแล้วลูกปลาของฉันล่ะคะอยู่ตรงไหนล่ะคะ
ไม่ต้องอยู่ตรงไหนทั้งนั้นแหละเชิญเธอสองคนน่ะออกไปจากงานได้แล้วฉันไม่อยากให้เธอสองคนน่ะมาอยู่ร่วมงานวันเกิดของฉัน
แบบนี้ไม่ได้นะคะฉันไม่ยอมอ่ะ
เชิญ
ไปเลยจ้ะลูกปลา คืนเราอยู่งานเลี้ยงนี่นะ แม่อยู่ไปก็คงไม่มีความสุขหรอกลูกไป
บ้าบอที่สุดไปค่ะคุณแม่
หนูแบม หนูน่ารักมากจ้ะลูก
คุณแม่คะค่าสินสอดสิบล้านนะคะ
จิ๊บจิ๊บ
ห้องท็อปอยู่ตรงไหนอะ
คุณเป็นพนักงานใหม่เหรอคะ
ตอบไม่ตรงคำถามฉันถามว่าห้องท็อปอยู่ตรงไหน
อ๋อ ตรงไปแล้วซ้ายมือนะคะ
ที่หลังอะจำไว้นะเป็นแค่แม่บ้านอะอย่าสะเอะมาตั้งคำถามกับแฟนเจ้าของบริษัท
ค่ะ
เข้าใจด้วย
เออน้องกาแฟร้อนสองแก้ว
ได้ครับสักครู่นะครับ
เออหนิงทำไมช่วงนี้บริษัทเราวุ่นวายกันเหลือเกิน
แฟนนะครับ
ก็วุ่นวายนะสิ ก็ดูแฟนคุณท็อปสิ เปรี้ยวแซ่บเวอร์ขนาดนั้นนะ
โอ้โหจะไม่ให้แซ่บได้ยังไงล่ะ ก็เธอไปถึงดาวมหาลัยเลยนะ
เออ นี่ได้ข่าวว่านางทำงานไม่ค่อยจะเป็นด้วยนะ
เหรอ
แถมใช้แต่ปากทำด้วย อืมแล้วก็ไม่มีใครว่านางได้ด้วยนะ
อืม โอ้ใครจะไปกล้าว่าล่ะ ก็เป็นแฟนถึงระดับผู้จัดการขนาดนั้นน่ะ จะว่าได้ไง
ก็นางแซ่บซะขนาดนั้นนะ ใครจะกล้า
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า
เออไปไปรีบกินให้หมด
อืม
ไป
เออนี่ป้ามานี่หน่อยสิ
มีอะไรเหรอคะ
กวาดขยะใต้โต๊ะฉันหน่อย
แล้วทำไมคุณไม่ทิ้งลงถังขยะล่ะคะ ในเมื่อฉันเตรียมถังขยะไว้ให้คุณแล้ว
มันก็เรื่องของฉันปะ เป็นแค่แม่บ้านอะ ไม่มีสิทธิ์มาถามคำถามฉัน เร็วๆรีบกวาดเนี่ยอะ อะยืนอยู่ทำไม ทำ กวาด
เสร็จหรือยังคะคุณวา ได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะ
เสร็จแล้วจ้ะ อ่ะนี่อีป้าฉันฝากด้วย เออป้าไปชงกาแฟมาให้ฉันหน่อยใส่น้ำตาลสองไม่ใส่กาแฟนะ
แต่ที่นี่ใครจะกินกาแฟต้องไปชงเอาเองนะคะ
แต่ฉันสั่งป้าป้าก็ต้องไปชงมาให้ฉัน ป้าอย่าลืมนะ ว่าป้าเป็นแค่แม่บ้านตำแหน่งต้อยต่ำส่วนฉันเนี่ย เป็นถึงแฟนเจ้าของบริษัท ฉันกับป้าน่ะมันคนละชั้นกัน รู้ไหม
แต่ว่า
ไอ้คำว่าแต่เนี่ยฉันก็ไม่ชอบนะ ไปชงมาให้ฉันไป คาน เอ้าจะยืนเซ่ออยู่ทำไมล่ะไปชงมาสิ
ก็ได้ค่ะ
มีแม่บ้านแบบเนี้ยปวดหัวตาย
โอ๊ยป้าเบาๆหน่อยสิ โอ๊ยน้ำกระเด็นใส่รองเท้าฉันหมดเลยอะ
ป้าขอโทษนะคะ
แค่คำว่าขอโทษมันยังไม่พอหรอกป้า ป้ารู้ไหมว่ารองเท้าฉันเนี่ยราคาเท่าไหร่
แล้วจะให้ป้าทำยังไงล่ะคะ
ก็ไปหาผ้าสะอาดมาเช็ดรองเท้าฉันสิ
ป้าทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมป้าจะทำไม่ได้ในเมื่อป้าเป็นคนทำรองเท้าฉันเปียก ไปหาผ้ามาเช็ดสิไป
พอได้แล้ววะ
เออท็อปมาก็ดีแล้ว ป้าทำรองเท้าวาเปียก
แล้วยังไง
มาก็บอกให้ป้าไปหาผ้าสะอาดมาเช็ดรองเท้าให้วาไง
ทำอย่างนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ คุณรู้ไหม ว่าป้าคนนี้เป็นใคร
จะไปรู้ได้ไง
เนี่ยป้าพรเป็นป้าของท็อปเอง
ป้าของท็อปเหรอ
ใช่
แล้วมาเป็นแม่บ้านทำไมอะ
ก็คือป้าพรเนี่ย เขาอยากจะรู้จักวาให้มากกว่านี้อยากจะรู้จักนิสัยใจคอ ก็เลยปลอมตัวมาเป็นแม่บ้านที่นี่
ป้าน่ะเป็นคนชอบเก็บของมีค่า ส่วนของที่ไร้ค่า ป้าไม่เก็บไว้หรอก ท็อปหลานรัก ท็อปตัดสินใจเอาเองนะลูก ว่าจะเก็บของมีค่า หรือของไร้ค่า ไว้กับตัว
วา คุณก็คงรู้นะว่าผมจะเลือกเก็บอะไร ระหว่างของมีค่า กับของไร้ค่าแบบคุณเนี่ย ผมคงไม่เลือกเก็บหรอก
คุมมันยาวนานหมดกังวลเรื่องหน้ามันเยิ้มตลอดวัน ให้ผิวสวยเป๊ะตลอดวัน ปกป้องผิวจากแสงแดด ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ผิวเนียนใสเป็นธรรมชาติ เนื้อคุชชั่นบางเบา ปรับผิวให้เรียบเนียน ไม่ว่าจะใกล้แค่ไหนก็มั่นใจ